ก็จะมาแนะนำวิธีการทานผัก Kale ให้เป็นผักสลัดนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่คนจะเอาไปมักจะเอาไปปั่นกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราเอามาทานเป็นผักสลัดด้วยเราก็จะได้กากได้อะไรของมันด้วยอะค่ะ ทีนี้ใบมันก็จะแข็งๆนิดนึง เราก็จะมีวิธีนวดเพื่อให้มันนิ่มขึ้นแล้วก็ทานง่ายขึ้นค่ะ ก็อันนี้เป็น Kale ใบหยิกนะคะ เดิมมันก็จะมาเป็นแบบนี้ก้านมันก็จะแข็งๆหน่อย รูดก้านมันทิ้งไป หรือจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ แล้วก็การทำสลัดนะคะ เราควรจะมีสลัดสปินเนอร์ด้วยนะคะ เพื่อสลัดน้ำออก เพื่อว่าเวลาเราผสมกับน้ำสลัดแล้ว มันจะได้ไม่จืด ก็หลังจากที่เรา สลัดน้ำทิ้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาก้านออกไปแล้ว เราก็จะหั่นใบของมันนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ทานง่าย ค่ะ หลังจากที่เราหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ กะดูให้มันเคลือบใบอะค่ะ ถ้าใส่มากเกินเดี๋ยวจะทำให้สลัดของเราจืด พอใส่น้ำมันมะกอกไปแล้วก็แบบขย้ำเลย ก็ใส่เกลือได้นิดหน่อย เพื่อให้มันมีรสชาติออกมา ค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเรามีผักแล้วเราก็จะมาทำน้ำ dressing ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องอื่นๆที่เราอยากจะใส่เข้าไป ของเราวันนี้ที่เตรียมมานะคะ ก็จะมี คีนัว มีมะเขือเทศ มีอะโวคาโด มีถั่ว แล้วก็มีแคนเบอรี่แห้งค่ะ ก็ส่วนน้ำ dressing นะคะ ก็จะมี 5 อย่าง 5 อย่างนี้ก็จะใช้ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 หมดเลย อย่างแรกก็คือซอสถั่วเหลืองมะนาว หรือว่าพอนสึยูสุค่ะ ก็ใส่ไป 1 ส่วน ต่อไปก็เป็น white wine vinegar นะคะ ใส่เข้าไป 1 ส่วน แล้วก็น้ำมะนาวแบบมะนาวเลมอนเหลือง 1 ส่วน แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง 1 ส่วน อันนี้ใครชอบหวานมาก ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ คนๆให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ก็เติมน้ำมันมะกอกไปเท่ากัน 1 ส่วนค่ะ พอเติมน้ำมันมะกอกไปรสมันก็จะเจือจางลงอีกนิดนึง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเททุกอย่างรวมกับเครื่องของเรานะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ผักสลัด Kale กับ dressing ยูสุผสมมะนาวค่ะ ก็ถ้าดูคลิปนี้เราชอบนะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยค่ะ